สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ Wallpaper นะครับสวยๆจากตัว Microsoft นะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งตัว Windows 10 นะครับ Windows 8.1 แล้วก็ Windows 7 นะครับ ซึ่ง Wallpaper คืออะไร Wallpaper ก็คือ Wallpaper หน้า Desktop ของเรานะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยของแอดมินสวยงามไหมครับ อันนี้เป็นรูปไม้ไผ่ที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บ Microsoft นะครับ สามารถคลิกขวาไปได้เรื่อยๆนะครับ next next ตัว Desktop Background นะครับ ถามว่าวิธีการดาวน์โหลดนั้นแอดมินทำอย่างไรนะครับ ก็คือแอดมินเข้าทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ ที่เป็น windows.microsoft.com/en-us/windows/theme นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ สามารถ search Google ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเปิดตัว Microsoft Edge หรือตัว IE ต่างๆขึ้นมานะครับ หรือจะเป็น Google Chrome นะครับ แล้วแต่เรา จากนั้นทำการเข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า download background for Microsoft นะครับ เมื่อเราได้ resource กลับมาเรียบร้อยนะครับ result กลับมานะครับ result ตัวผลลัพธ์กลับมาของตัว Search Engine นะครับ ก็ทำการคลิกประมาณ 1 2 3 นี่ครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็คือส่วนมากจะใช้เป็น title ที่เป็นธีมนะครับ ธีมสังเกตมาจากเว็บ Microsoft นะครับ ก็คลิกเข้ามาก็คือเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับจะมีธีมนะครับ จะแบ่งออกด้านซ้ายจะแบ่งเป็น category ทั้งหมดนะครับ ของตัว Wallpaper นะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่เป็นตัวเห็นไหมตอนนี้อยู่ช่วงหน้าหนาวพอดี ผมอยากเอาเป็นพวก snow นะครับ ผมก็กดนะครับ แต่ถ้าเราจะดูเราสามารถคลิกเข้าไปดู detail ก่อนได้นะครับ detail มันก็จะดูว่ามีรูปอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าต้องการชุดนี้แหละ มันจะเป็นชุดนะครับ มันจะเป็นชุดของ wallpaper ชุดหนึ่งก็จะมีหลายสิบรูปนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ก็สมมุติถ้าผมต้องการดาวน์โหลดรูป snow panoramic นะครับ ตัวนี้ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับจะรอทำการดาวน์โหลดจากเว็บ Microsoft รอสักครู่นะครับ จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องให้ขึ้นครบ 100%นะครับ ถึงสามารถใช้งานได้นะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถกดนะครับ Open นะครับ ขึ้นมาพอ Open ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นการใช้เลยนะครับ เป็นการใช้ตัว wallpaper เลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้านะครับ เพื่อนกด Open เพื่อนๆกด Open มาแล้วหาไม่เจอนะครับทำอย่างไรนะครับ ก็นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ก็ส่วนมากจะอยู่ที่เปิดตัว Explorer ขึ้นมา แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็ดูนะครับ ตรงนี้ให้สังเกตที่เป็นไฟล์ล่าสุดที่เราดาวน์โหลดนะครับ กดเดทดูนะครับ วันนี้ผมทำการดาวน์โหลดวันนี้เห็นนะครับ ล่าสุดตอนนี้ผมก็ Panoramic Snow นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกนะครับพอดับเบิลคลิกมันจะเปิดหน้าตัว personalization ขึ้นมานะครับ จากนั้นจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมากกว่า 1 อันนะครับ ที่อยู่ในหน้านี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาหลายโปรไฟล์เห็นไหมครับ ผมมีทั้ง Forest นะครับที่เป็น Panoramic Snow แล้วก็ Rainbow นะครับ สมมติผมเลือกเป็น Snow Panoramic Snow นะครับ ผมก็เลือกนะครับ ถ้าเราคลิกก็คือเป็นการเลือกเลยนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตาม วินาทีของมันประมาณสัก 2-3 นาทีเนี่ยมันคงเปลี่ยนนะครับ ผมจำค่า setting ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าให้เปลี่ยนเลยก็คลิก next desktop background นะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็เป็นการปรับหน้าธีมนะครับสำหรับตัว Windows 10 ไม่ให้ สำหรับ Windows 10 Windows 8.1 หรือ Windows 7 นะครับทำให้เราไม่จำเจนะครับในการใช้หน้าจอ Desktop ของตัว Windows นะครับ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนั้นง่ายมากนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูนะครับ ก็วันนี้ขอจบวิธีการสอนวิธีการดาวน์โหลดธีมนะครับจากเว็บ Microsoft และวิธีการเปลี่ยนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ